สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสวัสดีอำนาจเจริญ จังหวัดที่หลาย ๆ คนคงได้ยินแต่ชื่อ แต่ยังไม่มีโอกาสได้มาสัมผัส และสำหรับวันนี้ครับ เราตั้งใจจะมาเปิดทริปเพื่อเป็นสิริมงคลกับตอนแรกของรายการของเรา กับที่แห่งนี้ครับ แต่ทำไมถึงต้องตั้งใจมาในวันนี้ ตามน้องมิ้วพิธีกรสาวของเรากันไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอำนาจเจริญ ตอนนี้นะคะมิ้วอยู่ที่พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองค่ะ ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้นะคะตั้งใจมาเลย เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีงานพุทธาภิเษกพระมงคลมิ่งเมืองค่ะ ในโอกาสครบรอบ 50 ปี
พระมงคลมิ่งเมือง ตั้งอยู่ที่พุทธอุทยานถนนชยางกูล มีพุทธลักษณะตามอิทธิพลของศิลปะอินเดียเหนือแคว้นปาละ ซึ่งได้แผ่อิทธิพลด้านศิลปะมายังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย พระมงคลมิ่งเมืองนี้ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย โครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ผิวนอกฉาบปูน บุด้วยกระเบื้องโมเสกสีทอง และพระมงคลมิ่งเมืองนี้ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ และก็ถือได้ว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำนาจเจริญกันด้วยแหละครับ
ตอนนี้นะคะเขากำลังทำพิธีบวงสรวงบูชาเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ค่ะ อยู่ทางนี้เลยใกล้ๆ แล้วก็มีพระอาทิตย์ทรงกลดค่ะอัศจรรย์จริงๆ ตอนนี้มิวยืนอยู่กับท่านพ่อเมือง หรือว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอยากจะเรียนว่าจังหวัดอำนาจเจริญของเรามีคำขวัญประจำจังหวัดพระมงคลมิ่งเมืองแหล่งรุ่งเรืองเจ็ดลุ่มน้ำงามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์เทพนิมิตพระเหลาเกาะแก่งเขาแสนสวยเลอค่าด้วยผ้าไหมราดเลื่อมใสไฟธรรมคำแรกของเราเลยคือพระมงคลมิ่งเมืองเมื่อ50 ปีที่แล้วเรามีพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็วันนี้วันครบรอบ50 ปี เป็นงานปฏิบัติธรรมล้วนๆนะครับไม่มีในเรื่องของมโหรสพอะไรทั้งสิ้นตั้งแต่เช้าเราทำบุญตักบาตรกันเราเดินจงกรมเรานั่งวิปัสสนากรรมฐานตอนเย็นเราก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกมวลสารทำพระมงคลมิ่งเมืองรุ่นครบรอบ50 ปี วันนี้นั้นพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญทุกหมู่เราได้ร่วมกันจัดงานมงคลนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพระมงคลมิ่งเมืองครบรอบ50 ปีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมิวก็อยู่กับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณแม่อ้อยเนาะ
ได้ค่ะ
เมื่อกี้เห็นในงานนะคะว่ามีแม่แม่พี่ๆเนี่ยแต่งตัวแบบนี้เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็มารำกัน อยากให้คุณแม่เล่าถึงการมารำครั้งนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะก็เราได้คุยกันนะคะว่าครบรอบ 50 ปีของพระมงคลมิ่งเมืองเราก็เลยอยากรำถวายท่านก็ได้คุยกันแค่วันเดียวเท่านั้นก็ตกลงกันเลยสมาชิกก็มี
ค่ะ
99 ท่านก็จะมีภรรยาท่านตำรวจ แล้วก็กาชาด
ค่ะ
เทศบาลแล้วก็อบจ.แล้วก็ประชาชนทั่วไปในจังหวัดอำนาจเจริญค่ะประเพณีที่รำเราจะจัดทุกปีเลยค่ะ
อยากจะให้คุณแม่อ้อยค่ะ ฝากถึงคนที่กำลังดูรายการเราอยู่ ให้มาเที่ยวจังหวัดอำนาจเจริญกัน
ก็กราบเรียนเชิญทุกท่านนะจังหวัดอำนาจเจริญเราไม่เล็กค่ะแบบจิ๋วแต่แจ๋วนะของเที่ยวเรามีเยอะแยะค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่แล้วก็พี่ๆมากเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่แหละครับหนึ่งในคำขวัญแรกของจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งถือว่าเป็นสิริมงคลมากๆ ในการได้มาร่วมงานที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ การเดินทางของน้องมิวพิธีกรสาวของเรา ยังคงเดินทางต่อไปที่จังหวัดอำนาจเจริญ เพราะว่ายังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมาย ที่รอให้คุณผู้ชมได้สัมผัสสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ติดตามกันได้ในตอนต่อไป สวัสดีอำนาจเจริญครับ
สวัสดีอำนาจเจริญนะคะเด้อเชิญนะคะ